คนร้อยคนก็คงมองเราร้อยแบบ ไอ้ครั้นจะให้เราไปเป็นทุกแบบตามที่เขามองก็คงไม่ไหว แต่ถ้าเขาว่าอะไรมาเราก็คงต้องฟังฟังไว้ ถ้าไม่ดีก็แก้ไข แล้วเราก็ทำดีตามแบบของเราไปแค่นั้นก็คงจะพอ เนี่ยจริงๆนะโยม คนร้อยคนก็มองเราร้อยแบบ ไอ้เราก็ไม่ว่างที่จะไปเป็นทุกแบบตามที่เขามองก็คงไม่ไหวอะ แต่อะไรเขาว่ามาก็คงต้องฟังฟังไว้ ถ้าดีก็ทำต่อไป ถ้าไม่ดีก็แก้ไข แล้วก็เป็นคนดีตามแบบของเราไปแค่นั้นก็น่าจะพอ ในครั้นเราจะไปปิดตา ปิดตาแล้วก็ ไม่ให้เห็นเขา จริงๆคนที่เขากำลังพูดถึงเราเขากำลังพูดอยู่ ปิดหูหมด เขาก็กำลังพูดอยู่ นะปิดตาหมดตาเขาร้อยคู่แสนคู่ล้านคู่เขาก็กำลังมองเราอยู่เหมือนเดิมนะโยมเพียงแต่เราไม่เห็นเขาแต่บางอย่างเนี่ยถ้ามันไม่เห็นได้มันก็ดี นะบางอย่างไม่เห็นได้ก็ก็ดีกว่ามั้ง นะเราก็ ก็เพียงแต่ว่าเห็นด้วยใจก็แล้วกันว่า นะเขาร้อยคนมองเราร้อยแบบ นะเราน่าจะเป็นอย่างนั้นเราน่าจะเป็นอย่างนี้เราน่าจะเป็นอย่างโน้นตามใจเขาเนี่ยเขาก็อยากให้เราเป็นไปตามนั้นตามนั้นตามนั้น มันก็แหมร้อยคนร้อยใจนะพันคนพันใจ เราก็ดีตามที่เราคิดว่าดีแต่มันคิดเองไม่ได้นะก็ต้องไปเปรียบไปเทียบกับ ศีลสมาธิปัญญาไตรสิกขาคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเทียบดูแล้ว ไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนใครเราก็ดีตามแบบของเราไป พระอรหันต์ในสมัยพุทธกาลก็ยังมีเอตทัคคะในหลายๆด้านคือเก่งแต่ละอย่างถนัดต่างกันนะเราก็ถนัดของเราไปเรามองไม่เห็นใครก็จริงโยม แต่ว่าสายตาเขาก็กำลังมองเราอยู่ นะเขาก็กำลังมองเราอยู่ ฉะนั้น